สวัสดีค่ะ คุณณดานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทานกาแฟ J Coffee กันนะคะ ก็เป็นกาแฟ หน้าเด็กนะคะ ผสมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ซึ่งกาแฟ J Coffee ของเราเนี่ยไม่มีน้ำตาล นะคะ ใครที่เป็นเบาหวานก็สามารถดื่มได้นะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟนะคะเป็นกาแฟสุขภาพดีนะคะ ดูแลจากภายในสู่ภายนอกนะ ยิ่งดื่มยิ่งเด็กนะคะ เรามีสโลแกนอยู่ เดี๋ยวเรามาดื่มกันนะคะ ค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ ตัดซอง นะคะ แล้วก็เท นะคะ ดูปริมาณนะคะ บอกได้เลยว่า นะคะ ไม่มีครีมเทียมนะคะ ไม่มีครีมเทียมนะคะ เป็นถั่วขาวนะคะ เพราะฉะนั้นถั่วขาวมีคุณประโยชน์นะคะ ทำให้เรารู้สึกอิ่มไว นะคะ แล้วก็เรียกว่าไม่หิวระหว่างวัน ก็เป็นที่มาเท่ากับว่าควบคุมน้ำหนักได้เห็นไหมคะ ก็ J Coffee นะคะ สามารถละลายได้ทั้งน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นก็ละลายได้นะคะ ส่วนประกอบมีมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ พอเทลงไปแล้วเนี่ย นะคะ ก็ละลายทันทีเลย อันนี้เป็นนะคะ คือน้ำร้อน น้ำอุ่น น้ำเย็นทานได้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ คนเบาๆนะคะ ละลายแล้ว เห็นไหมคะ ละลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมกรุ่นเลยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนึกถึงกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า หรือมื้อระหว่างวันนะคะ ช่วงระหว่างพัก อย่าลืมนะคะ J Coffee นะคะ กาแฟดีมีคุณประโยชน์นะคะ ดูแล ผิวพรรณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ทำให้ ไม่หิวระหว่างมื้อนะคะ เดี๋ยวมาดื่มกาแฟกันนะจ๊ะ ครู่หนึ่งอร่อยหอมกรุ่นเชียวแหละนะคะ เอาละเยี่ยมเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดู after กัน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนนะคะ ค่ะ หมดแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าพอทิ้งไว้ จะไม่มีเรียกว่าเป็นสิ่งตกค้างอยู่ที่ก้นแก้วเลย มดก็ไม่มาตอมนะคะ มดไม่มาตอม เพราะไม่มีน้ำตาล ถึงบอกว่า เพื่อนๆหรือท่านใดที่เป็นเบาหวานก็สามารถดื่มได้นะคะ และที่สำคัญดีท็อกตับได้ด้วยนะคะ ส่วนประกอบต่างๆ เดี๋ยวจะส่งให้ไปนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถ้าพูดตอนนี้อธิบายได้ เรียกว่าไม่หมด อ่านนะคะ เรียกว่าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่รายละเอียดด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ